เฮียจะดีเมื่อกี้เนี่ย
อือหือ
เมื่อกี้ดีมากเลย
เฮ้ย มันต้องมีแมงอะไรอยู่เนี่ย โดนมาโดนมาโดนมา
จิ้มดิ
นี่นี่
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยมีเร่งมีเร่ง
นี่
โอ้พี่แต่มันร้อนจริงนะเนี่ย
พูดเหรอตั้ม
ถ้าเดินออกมานี่แดดเผาเลย
ได้เยอะไหมครับป้า
เจ้าได้เยอะอยู่
<laughs> มันเป็นปลาอะไรอะครับ
ปลาบู
โอ้
ปลาเล็กปลาน้อย
ปลาบูตัวเล็ก
ปลาบู มันดูมันเหมือนมันมีสาหร่ายอะไรเยอะนะตรงนี้
มีสาหร่ายเต็มไปเลย
คือปลามันอยู่ตามสาหร่ายเหรอป่ะ
เจ้า
แล้วจับทันเหรอ
ฮะ
จับทันเหรอครับ
ไม่ก็เอา
จับมาเอานะเขาก็จะดู
เนี่ยค่ะ
ป้าได้เยอะปะ
จับ
ได้เยอะไหม ขอดูหน่อยได้ไหม
ฮะ
ขอดูหน่อยนะผมถ่าย
เอา
วิดีโออยู่
ป้าบอกว่าได้แต่เราต้องลงไป
ขึ้นมาดีกว่า
เราต้องลงไปดู
มันไม่ลึกเท่าไหร่นะป้านะ
ไม่ลึก
นี่ถ้าลงไปเรื่อยมันจะลึก มิด
ลึก ถ้าลงไปลึก
ถ่ายอย่างว่าตั้ม
อืม
ถ้าถ่ายคือตัวเลข
ขอดูหน่อยนะป้า
นี่ไง
ต้องวิ่งนะ
อยากเห็น
ดูแค่ถ้าตัวเลขวิ่งอะคือ
เอามาถ่ายมาถ่าย
โอ้ มีกุ้งด้วยนะป้า
มี
กุ้งอะไรอะครับ
กุ้งเล็กเนี่ยกะ
กุ้ง
เอากุ้งล็อบสเตอร์
lobster ครับป้า
อ๋ อกุ้งล็อบสเตอร์
มันคือ lobster เลยเหรอครับ
เฮ้อ้าว
ล็อบสเตอร์เมืองไทย
ป้าแล้วเอาไปทำอะไรกินได้มั่ง
มัน
เฮ้ย
เนี่ย
เอา
เอาไปหมกเอาเนี่ยอะยังเอา
ทำอะไรกิน หมกรวมกันเลยเนี่ยเหรอ
ยาก็ได้ยามา
รวมกันเลยเอาเกลือเข้าใส่ให้น้อยซื้อรสเข้าใส่เนี่ยแล้วก็
เฮ้ยมันเหมือน crayfish มากกว่าปะวะ
กดหน้าจอให้มัน
อร่อย
นี่แต่กุ้งสวย
โฟกัส
อืม
เนอะ
เอออันนี้เปิ่นจะซื้อไปเลี้ยงกัน
เออเนี่ยผมว่าไปเลี้ยงก็
อ๋อ
เอาวางตรงนี้ละไอ้
สวยเลย
เออ
ถ่ายรูปมาเลยนะ
อ๋อคืออันเนี้ยป้าไม่ได้กินไม่ได้ไปกินหรอก
ไม่
เออกุ้งสวยอ่ะใช่ไหม
กิน คนกินเขากิน
เปิ่นซื้อไปเลี้ยงใส่ตู้
ทำอะไรกินอ่ะ อ๋อ
เออสวยเนาะอย่างนี้คุณป้าขายเท่าไหร่อะครับ
เออเออ เอาตามมาซื้อเอาไปดิ
ตัว
ขายเป็นตัวจะเอาอะไรก็ว่าไปจะตัว
อ่า
จะซื้อหมอบอกจะเอาก็ มีกี่ตัวไหมเนี่ย
มันจะตายดิตามกว่าเราจะกลับอ่ะ
ตัวละ 500 นะ
เออเดี๋ยวเอาน้ำมันใส่เนี่ย
ใส่ ใส่กระป๋องใส่อะไรไปไงพี่ไปเลี้ยงที่บ้านพี่อ่ะ
โอ้มันไม่มีที่เลี้ยง
ปะโถ องอ่างบูว่าแล้วพี่กันเยอะตั้งแยะที่
ตู้กระจกอะ
ถ้ามีตู้ก็ดีนะ
บ้านอ่ะ ถ่ายอะไรวะ
ใช่
ปลาบูมีปะ เห็นซ้อนกันตั้งแต่โอ้ยปลาบูปลา
ปลาบูไม่ในตัว
โอ้
บูปลาบู
เอาก่อน
ไม่เอาถ่ายรูปไปป้าเอามา
เอาใส่นี่ใส่นี่
วางเดี๋ยวถ่ายรูปขอถ่าย
เอา
เอาวางใส่กระชะนี่
นี่ปลาบูตายแล้วตายแล้วนะ
นั่นมันอยู่กับกันนะ
เฮ้ยปลาบูนี่หากินยากนะ
ปลาบูนี่เนื้อมันอร่อยนะเนื้อมัน
เออบูยาก
อืม
นิ่มนะ
เอา
ในเมืองนี่กิโล800อ่ะ
ตัว
อันนี้ป้าขาย 500
นี่กิโลละ1,500
อืม
อืม
เอาเลย
ตัวเนี้ย 1,500พี่
จะขายให้ถูกๆกุ้ง
ตั้มเอากุ้งเถอะไปเลี้ยง
อืม เฮ้ย มัน
เอาน้ำ
นะ
ใส่อ่างบัวพี่ก็ได้มั้ง
ใส่
เหรอ
โอ้ได้
แล้วเดี๋ยวพี่ส่งใส่ตู้หรือที่บ้านก็ได้
อันนี้ก็ได้นี่ไอ้บูเนี่ย
เมาได้ช้อนแดก
เออเปิ่นยังไปเลี้ยงกันหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
เออนะปลาบูไม่ยากได้หลายตัวเลย
เขาเอาไปเลี้ยงเนาะอันนี้เนาะ
เออ
เออถ้ามีบ่อ
เออ
เนี่ย
เลี้ยงนะปลาบูนะแพงมากเลยอ่ะ
ก็บ้านพี่อ่ะ
เออแพรเนี่ย เอาวันนี้ไปไหนอ่ะอ้ามปลาบูเนี่ย
เอาไหมน่ะ
อืมไม่เอา
ไม่เอาป้าเดี๋ยวมันตายแล้วกว่าผมจะกลับเย็นนู้นเลยอ่ะ
อ่า จะได้กลับ
ป้าไปขายดีกว่าไปทำกับข้าวกิน เนี่ยครับเป็น
ถ่ายรูปไปแล้ว
วิถีชาวบ้านเนาะ
อืม
เป็น
ของพี่
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
คนในพื้นที่เขาก็มาช้อนปลามาโอ้
ของพี่มดมันมีสักตัวกันเนี่ย
นี่
หา
มี
ผมไป
กุ้งหา
ตัวใด
มาจากกรุงเทพถ้าผมอยู่นี่ผมเอาแล้ว
ปลา
อ๋อนั่นนี่น้องนี่ของเฮาหมดกะ
เจ้าตัวนะคะ
ของป้าหมดของป้าหมดหมดเนี่ย
อ๋อ อ่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ของเฮาเนี่ย เขาบอกไปไหนนั่งวะ
ป้ายังไม่กลับกันเหรอ ยังไม่กลับเหรอ
เดี๋ยวก็
ยัง
อ๋อ
กลับแล้ว
เห็นแล้วอยากลองลงไปตักมั่งจังเลย
เอาแหหวานได้ปะเขาว่าปะ
ลงไปก็ได้
ไอ้แมงวันอะไรเนี่ยบินจังเลย
อืมป้าขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ ขอให้ได้เยอะนะครับ
เจ้า
แม่ง
ถ่ายอะไรถ่ายจังเลย
มาถามก็ไม่ซื้อ ยังไง
ก็ฉันต้องการให้แกซื้อแกเป็นคนพื้นที่น่าจะซื้อไปเลี้ยง
อ่ะ ไม่ฉันไม่ต้องการซื้อฉันแค่อยากรู้ว่าเขาทำอะไร
สงสารมันสวยจะตาย
ใช่
แล้วเนี่ยตะหนวดเนี่ยมาทำไมเนี่ย
จิตใจกันนะบาปเหลือเกินแทนที่จะเอาไปเลี้ยง
แต่ต้องนานไปได้
ไม่วิ่งไม่ต้องถ่ายกูเลยไม่วิ่ง
ตรงนู้นเขามีอะไรกันนะครับ
เออเหมือนมีงานนะตรงนั้นอ่ะไปดู
ตรงนั้นนะครับ เฮ้ย
มันมีงานตรงนั้นมีงานตุ้งตุ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
ไอหยก มอเตอร์ไซค์ป้าเขาแม่ง ขโมยได้ป่าวะ
ได้ มาแล้ว
บาปจัดเลย
เฮ้ยแมงวันมาแล้วเว้ย
เฮ้ยกุญแจอยู่เว้ยกุญแจอยู่
มาแมงวันมาแล้ว
<laughs> กุญแจห้อยอยู่นี่
โคตรบาปเลย
เนี่ยมันชอบเปิดอย่างเงี้ย
แล้วตอนเย็นแม่งเปิดกันทุกคนอ่ะ
โอ้ไอ้คันเมื่อกี้ใช่ไหม